สวัสดีครับ วันนี้นนทกอยู่ที่ ไอ ดี ใหม่นะครับ อี พี ที่ สี่สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลองของกัน ก็ถ้าใครติดตาม ไอ ดี นี้มานะ ไอ ดี นี้จะเล่นเป็นทีมพลังจิตครับ เนี่ยนะ อันนี้ เท โอ ผม สิบ ล้านแล้วนะครับ สปีด สามหมื่นสาม นะครับ ประดับใส่เป็นอันนี้แล้ว แยกมาแล้ว แต่ยังไม่ได้รีดีนะครับ นี่อันนี้จะรีสามออฟแหละ แต่เนี้ยน้ำยามันไม่มี ก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อน อ่ะ อันนี้สปีดได้สามออฟแล้ว เนี่ยหนึ่งออฟสองออฟสามออฟเลยนะ ก็ถ้าพูดถึงบัวแดง อันนี้ถ้าเป็น V อ่า วี หก จะทำบัวแดงง่ายนะ เปิดร้านกาวี ถ้าเป็น วี ศูนย์ เนี่ย มันจะเปลืองสมุดโคตร สมุดตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วนะ แปดร้อย แปดร้อยสิบ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไว้ขึ้นไอ้นี่ดีไหม ขึ้นมาร์คโคโค่นะครับ ที่คิดอยู่นะ หรือว่าจะรอไปร่างแดงเลย แต่ก็อีกนานแหละกว่าจะถึงร่างแดงกันเนาะ กำลังคิดอยู่ สองจิตสองใจอยู่นะครับ ไอดีนี้มี master แล้วสามตัว ไม่นับริชาร์ดอนนะ มี master แล้วสามตัว ก็ยังไงต่อเลย อันนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะ ก็เหลือตุ๊กตา <coughs> เดี๋ยวไว้ค่อยมาทำทีหลัง วันนี้เราจะไปลองของกัน ก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ อ่า นี่ตรงนี้ ตรงนี้ยังทำได้ไม่ค่อยสวย เนี่ยเห็นนะ เพิ่งจะได้สองอันเอง ยังทำได้ไม่ค่อยสวยนะครับ อ่ะ พลังจิตยังน้อยอยู่เลย พลังจิตกับแฟรี่ ก็คือตรงนี้มันต้องทำใหม่หลายตัวแหละ อะไรไฟฟ้าก็เตรียมไว้ใช้แหละ อันนี้ที่ล็อกมันก็มี ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ แล้วก็วุ้น วุ้นก็พอมีแล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยทำ เดี๋ยวตอนทำไว้คลิปหน้าจะค่อยค่อยมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอัพพลังนิดนึงก่อน หน้านี้เต็มยัง เต็มแล้วเอาไปอีกหน้าหนึ่ง ยูเนียนได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นพวก ไอ ดี ใหม่ๆอ่ะ ไอ ดี เริ่มต้นนะนะ ที่สมัครใหม่ๆส่วนใหญ่เขามาอัดยูเนียนกันนะครับ แล้วพลังขึ้นไวๆอ่ะก็คือจะอัดเลือดนะครับ อัดเลือดตรงนี้ทำอย่างนี้ <coughs> จริงอันนี้น่าจะบอกตั้งแต่ตอนสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆเนาะ <laughs> อ่าแต่ไหนๆก็บอกแล้วก็บอกกันนะนี่ครับใช้เพชรซื้ออันนี้ แล้วก็ไปเข้าตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้อัพตรงนี้อัพเลือดเยอะๆอัพเลือดเยอะๆพลังก็จะไปไวนะครับนี่นะ ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่พลังมันก็ยิ่งไปไวเท่านั้นนะครับ เวลาเราอัพ status อะ status ที่เป็นของเลือดนะจะได้เยอะที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็น ป้องกัน แล้วก็เป็นโจมตีแล้วก็เป็น speed นะครับมันจะไล่ step อย่างนี้นะตัวเลขพลังรวม ตอนนี้อันดับเราอยู่ที่อาลืมให้ดูอ่าประดับของตัวอื่น เลเล่ <coughs> เลเล่ใส่เซตหลบครับเลยยังบวกไม่เต็ม มีกล่องอยู่แหละ แต่มีแค่ร้อยเดียวเองมั้งก็เลยยังไม่ได้ตีบวก ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ตีบวกเลย ก็เดี๋ยวจะเอาเซตแมนมาใส่เซตแมนอยู่ที่ไหนเซตแมนอยู่ที่ยูโน แล้วค่อยเอามาใส่อีกทีหนึ่ง ยูโนก็บวกไว้แล้วแหละแต่ยังได้ไม่เยอะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็เตรียมมาทำสาม op แล้วนะ ถ้าใครตาม ไอ ดี แรกๆมานะก็จะเห็นอยู่ว่ามันส่วนใหญ่ที่ผมทำอาจจะมีลดเวลกับสาม op นะครับ ตอนนี้ลดเวลไม่ต้องทำแล้วก็คือเราทำสาม op เลย นะ อันนี้ก็ตีบวกไว้แล้วจะจะล้าง นะครับก็จะเป็นลดเวลที่ผมทำมานะเพื่อที่จะใส่ ตอนนี้อันดับอันดับเราอยู่ที่ คลิปก่อนคลิปที่แล้วอยู่ที่สี่สิบกว่าใช่ป่ะอันนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงสามสิบเจ็ด ตอนนี้ทีมเรา ส่วนตัวส่วนตัว นะครับเป็นประมาณนี้นะ ยี่สิบเอ็ดล้านนะยี่สิบเอ็ดล้าน เลเล่ได้เจ็ดล้าน ก็ ไปดูดิสก่อนดีกว่า ดูให้จบก่อนเดี๋ยวค่อยไปลองของกัน ดิส skill ก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะ หลักๆเลยก็จะมีเด้งเลือดซึมซับ รวบรวมนะครับอันนี้คือหลักๆเลยนะ อาจจะมีเพิ่ม buff กันตาย อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยนะก็จะมีซึมซับเด้งเลือด รวบรวมหลักๆเลยนะ แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กดห้าสิบครับ ของยูโนเดี๋ยวก็จะถ่ายแล้วนะครับอันนี้ก็เตรียมถ่ายไว้ของโฮโอผมรี passive ไม่ติด <laughs> ก็เลยจะไม่เล่นมันแล้ว มาร์ทก็ไม่มาร์ท ปล่อยมันเลย เอาเท่านี้เลย อันนี้เดี๋ยวค่อยมาใส่สิบสองช่องที่หลัง นี่เราจะใส่เด้งเลือดเราไว้ก่อนเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำดีนะครับ อันนี้ ทำรอไว้แล้ว เดี๋ยวจะความสนิท แล้วความสนิทตรงนี้ ก็นี้ skill up ไปเต็มร้อยแล้วแหละสองตัวนี้นะ up ไปเต็มร้อยแล้วกำลังมาไล่ทำอันนี้อยู่ นี่มาไล่ทำของโคโค่อยู่ นะ ก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเอาไปใส่ฟาร์ม ตรงนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำใหม่เลยดีไหม หรือจะถ่ายโฮโอมาดี แต่ถ้าถ่ายโฮโอมา ไอทีมเซตเนี้ยมันก็จะขาดนะ ไอใต้ดินยูโนโฮโอมันก็จะขาด อันนี้ถ้าใครดูมาตอนแรกๆเลยนะ ทีมแรกเลยทีมแรกทีมหลัก ก็จะเป็นใต้ดินเป็น ยูโนแล้วก็เป็นโฮโอนะครับเป็นทีมหลักเลย แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นเดโอ ค่อยมาเพิ่มอันนี้มาทีหลัง ส่วนไอทีมหลักอะ ตอนแรกอะผมก็ยังไม่ได้ถ่ายออกนะแต่นะแล้วผมจะค่อยๆทำใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆอันนี้ก็ยังคาไว้อยู่ จะประมาณนี้นะสำหรับการทำ step นะครับ ก็ดิสดิสก็พอมีแหละแต่มันมีไม่เยอะ เดี๋ยวไว้ค่อยทำตอนสิบสองช่อง นะยังมีเยอะไม่พอ นี่นะ เดี๋ยวไว้ตอนทำสิบสองช่องอีกทีหนึ่ง อันดับไปต่อเลยไปลองแล้วคลิปนี้จะปิดไว้หน่อย ห้าทุ่มครึ่งกว่าๆแล้ว อันนี้เรายี่สิบเอ็ดล้าน อันนี้จะสังเกตว่าของเขาเป็น V หมดเลยนะเนี่ย เนี่ยนะ เดี๋ยวนะอันนี้ก็ V สิบ ส่วนใหญ่จะมี V ทั้งนั้นนะครับเนี่ยนะ ก็ ของเรามัน V ศูนย์ใช่ป่ะเราก็ต้อง ประมาณว่าเจียมตัวหน่อย <laughs> ใช่ไหม อันนี้ลองกันที่สิบเจ็ดล้านก่อนเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็มันต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยนะครับ V ศูนย์จะสู้กับ V ถ้าเขาไม่เลือกเล่นซะก่อนเราก็ตีได้แหละ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเขายังเล่นอยู่เราก็ตีเขายากแต่ถ้าเขาเลิกเล่นแล้วอะเราก็ถึงจะตีเขาได้เพราะเรามีเวลาทำไงโอ้โห โอ้โห นี่เห็นป่ะเธอแรกได้อันติเลยเห็นไหม เปิดบัฟก่อน เปิดบัฟก็ไป เล่นยูโรก่อนเลยเนาะ ตายไหมเรียบร้อย speed เราดีกว่านะแต่เราเคลียร์โล่ไม่ได้ จริงๆเราน่าจะเคลียร์โล่ก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ทีเอาใหม่ที ไม่ได้เอาเบอร์รี่มาเคลียร์โล่ด้วยเนาะ แหมนายเธอแรกได้อันติเลยนะ เคลียร์โล่ไปก่อน บัฟ อ่าทีนี้เราก็ มังมังเข้าไป ได้ไปครึ่งหลอดครับ ตายเหมือนเดิม <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ก็ถ้า อ่าไอ ไออะไรนะไอหนูเหลืองอะ speed มันดีนะครับ มันก็จะเพิ่มป้องกันได้อีกเพราะของทีมเซตนี้หลักๆเลยคือมันจะเพิ่มป้องกัน มันจะทับซ้อนไปเรื่อยๆคล้ายๆกับของเยนซี่นะครับ แต่มันจะต้องเปิด buff ไง อ่ะเดี๋ยวให้ดูพลังป้องกันนะ ตอนนี้ เท่าไหร่ แสนหกกับสองแสนนะครับป้องกัน อ่าเอายูโรก่อนดีกว่าเนาะ ให้มันชาไปก่อน แสนหกกับสองแสนเปิดปุ๊บเป็นเท่าไหร่ เป็นสองแสนห้ากับสองแสนเก้าแล้วเห็นไหม ทีนี้เราจะเพิ่มป้องกันอีกนี่อันนี้ อันนี้เป็นเท่าไหร่นะสองแสนห้ากับสองแสนเก้าใช่ป่ะเพิ่มพลังป้องกันเข้าไปอีกปุ๊บเป็นเท่าไหร่ สามแสนแล้วเห็นไหม นี่แหละมาดีตรงนี้แหละครับ ทีมพลังจิตเซตนี้นะ ถ้าเราไม่ตายซะก่อนนะ อันนี้ติดอมตะไหม ยูโนติด โฮโอติดนะโฮโอไม่ติด แล้วก็ให้มันชาไปก่อนปั๊บ ให้มันชาไปอีกปั๊บเข้าไป เจออันติยูโนอีกแล้ว <laughs> ปวดหัวครับปวดหัวยูโนเลยนะ แต่นะพอได้ บัฟป้องกันแล้วอ่ะ มันก็จะถึกขึ้นไปอีกนะครับวันนี้สองละ สองร้อยกว่าเลยเนาะ เราเอาทางนี้ใกล้ๆ ก็ damage เขาต้องทำอีกแหละอันนี้อาวุธของ ดี โอ แค่บวกสี่เองนะครับ ก็เผื่อไว้ทำร่างแดงก็เลยไม่ได้แลกอาวุธไว้เยอะนะครับ นะ speed เราเร็วกว่าแล้วนะ ผมว่าเราตีมเลยดีกว่า ไม่ตายอีกเว้ย ไม่ตายแล้วก็ตายสิ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ถ้าเขาไม่ตายแล้วก็ตายเลย ก็เดี๋ยวไปให้ดูสายฟ้าเนาะ ยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานแหละ อีกไม่นานคงได้ขึ้นแหละ อ่าอีกทีหนึ่ง อันนี้แล้วกันนะ ก็ต้องอัดป้องกันเยอะๆอีกหน่อยแหละเอ้ยไม่ใช่อัดป้องกันต้องเพิ่ม speed แล้วให้มันพับกันได้อะเนาะ อันนี้เรา เล่นลูเกียก่อนดีกว่าเนาะ เราก็เปิด buff เข้าไป นี่เห็นไหมมันก็จะติดป้องกันแล้ว นะ อ่ะอันนี้ไม่มีอมตะ ใส่เข้าไปเลยปั๊บ ใส่เข้าไปอีกปั๊บโอ้ยหลบหลบหลบ ไปอีกปั๊บเข้าไป หนูเหลืองยังไม่ได้ทำเลย โอ้ยเดี๋ยวตายซะก่อน หนูเหลืองยังไม่ได้ขยับ <laughs> ลองดู skill parry นะครับฮะ skill parry มาแรงนะ เดี๋ยวไปให้ดูว่าอันเนี้ยเล่ๆยังทำได้ไม่เยอะจริงๆใบแม็กยังใส่ได้ไม่เท่าไหร่ อ่าหลบ ฮะ พอติดขี้แล้วแรงเข้าไปอีก ล็อก skill ดีกว่า เพราะอันนี้มันติดมึนนี่วะล็อก skill ก่อน น่าได้ลุ้นนะเนี่ยแต่ไม่เล่นไปนะ เพิ่มป้องกันก่อน เลือดเกาะ อ่าถ้าหนูเหลืองได้ขยับมันก็จะ อลังการงานสร้างอะเนาะ แต่เนี้ยมันไม่ได้ขยับไง ก็ตอนนี้ผมกำลังทำเรื่อยๆอยู่แหละ อยากเขียวตายไปแล้ว นี่เหลือมันตัวเดียวแล้ว แล้วก็ให้มันมึนเข้าไป เห็นไหมเราก็จะโกงได้ให้มันมึนเข้าไป นี่แหละ มันจะโกงตรงนี้แหละ อันนี้ติดอมตะอยู่ใช่ไหม ให้มันมึนเข้าไป ให้มันมึนเข้าไปอีก แฟรี่ตีไฟไม่ค่อยเข้านะ ติดอมตะใช่ไหม อ่ะตีเบิ้ลกันรัวๆครับ ให้มึนเข้าไปอีก damage น้อย damage น้อย ก็น่าจะอัดไอโอโอไว้เยอะเลย อ่าไม่ติดมึนไม่ติดมึน ตีเบิ้ลกันรัวๆครับ speed เท่าไหร่แล้วเนี่ย speed สี่หมื่นแล้ว <laughs> ก็เวลาออก skill พลังจิตเนาะมันจะเพิ่ม speed ให้ ตัว ม่อนพลังจิตด้วยนะครับ อ่ะติดมือแล้วแสดงเมื่อกี้มีผล เอ เอส เอส ให้มึนเข้าไป ไม่ทันนะเนาะ ขนาดทีเบิ้ลหนักๆแล้วเนี่ย อ่ะมึนรัวๆครับ มึนรัวๆครับ แต่ก็ยังไม่ทันอยู่ดี <laughs> ถ้าเป็นไอ้นี่น่าจะดีกว่าเนาะ หมดเวลา ตีหมดเวลา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้ เลเล่เราทำไปถึงไหนนะครับ นี่ตีครบหมดแล้วเนาะ ยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ต้องทำต่อ เดี๋ยวค่อยมาตีกับเขาต่อ ก็ ไอ ดี นี้ถ้าใครติดตามมานะ อันเนี้ยจะเป็น ไอ ดี ที่รวมเซิร์ฟมา รวมมาแบบเยอะโคตรๆเลย ยี่สิบกว่าเซิร์ฟแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ของเลเล่ ใบแม็กเพิ่งจะใส่ได้เท่านี้เองนะครับนี่นะ ยังใส่ได้ไม่เท่าไหร่ ตีบวกก็ยังไม่ครบนะครับ อ่ะเต็มพอดี อันนี้ก็เหลือสะสมอีก อันนี้ก็ยังอัพไม่เต็มเลยนะ เพชรก็ยังไม่ได้ใส่ รี status ก็ยังรีได้ไม่เยอะ ก็มีช่องทางทำต่ออีกเยอะครับ เยอะโคตรๆอ่ะ เนาะ มีดิสที่ที่ทำครบไปแล้ว มีแค่ดิส อ่ะยีนน่าจะครบไปแล้วมั้ง อ่ะยีนครบแล้วยีนครบแล้ว อันนี้เสียดายที่ว่ามันไม่มีเทคนิคลับเนาะ เทคนิคลับเดียโอยังไม่เต็ม นี่อาจจะเพิ่ม speed อีก เมื่อเริ่มโจมตีทุกโปเกมอน master จะเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ โจมตีและ speed นะนะ ก็จะเป็นเพิ่มโจมตีกับ speed อันนี้ปล่อย skill Z เพิ่ม speed ให้ตัวเอง อันนี้เพิ่มโจมตีและ speed เฉพาะโปเกมอน master นะครับ อันนี้ซ้อนทับได้สองครั้ง ไม่ครับยังแค่บวกสี่อยู่นะ แต่ก็เสียดายเสียดายยังไม่ได้ทำอาวุธดาวด้วยแหละ ขาดอีกเยอะแหละ ครับ ก็ ขอพอเห็นภาพแล้วนะวันนี้มาลองของให้ดูแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ที่นี่แล้วนะครับ แค่มาลองของเฉยๆครับ สวัสดีครับผม